สาม กรณีที่สามารถเบิกพรบได้ หนึ่ง ล้าน กรณีที่หนึ่ง ประมาทร่วม ผู้โดยสารเสียชีวิตสามารถเบิกได้ทั้งสองคัน คือคันของคนขับและคันของคู่กรณีคันละ ห้าแสน บาท สองคันรวมเป็น หนึ่ง ล้านบาท กรณีที่สอง ในกรณีที่รถพ่วงเป็นฝ่ายผิดไปชนคู่กรณีเป็นฝ่ายถูก รถพ่วงจะจ่ายให้กับฝ่ายถูก หนึ่ง ล้านบาท เพราะว่ารถพ่วงทำพรบสองฉบับ หัวหนึ่งฉบับ หางหนึ่งฉบับ ฉบับละ ห้าแสน รวมเป็น หนึ่ง ล้านบาท กรณีสาม ในกรณีที่ซื้อพรบซ้ำซ้อน เช่นซื้อพรบมาสองฉบับ ถ้าหากเสียชีวิตพรบจะทำงานฉบับละ ห้าแสน สองฉบับรวมเป็น หนึ่ง ล้าน อย่าลืมแชร์ความรู้ดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากครูวิเครือประกันภัยครบวงจรทีมอาจารย์แดงค่ะ